สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์ของเรานะ มีรถไถเข้ามาใหม่หนึ่งคันสวยๆเลยนะคะ มาในค่ายของยันม่านะคะ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะคะ ก็คือ สี่สิบห้า แรงม้านะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ อ่า มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ แบบคานโค้งนะคะ ส่วนด้านหลังเรา พ่วงเป็นอุปกรณ์ผานพรวนหรือไม่ก็โรตารี่นะคะ ข้างหลังเลือกได้หนึ่งชิ้นนะคะ อ่า ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะคะ อ่า ยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบนะคะ สี่สิบห้า แรงม้านะ อ่า ยางสวยๆเลย สีสันสวยงาม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ อ่า รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมนะคะ อ่า ด้านหน้านะคะ ใบมีดดันดินแบบคันโค้งนะคะ สวยๆเลย ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์นะคะ เราจะมาดูด้านหลังนะ อ่า ทุกระบบสมบูรณ์นะคะ เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ สำหรับยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที สี่สิบห้า แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบนะ อ่า ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง นะคะ ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์นะคะ อยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะสำหรับยันม่า สี่สิบห้า แรงม้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ